เอ๊ะไปถ่ายวิดีโอมาทำไมพี่เคไม่ให้ตั้ง white balance auto หัวแกนี่ทำงาน
บนอะไรเนี่ย
อุ๊ยมาไงเนี่ย
โอ้มึงเอ่ยชื่อกูก็มาดิ
โอ้ผมอะถ่ายวิดีโอไงแล้วผมตั้ง white balance auto อะแล้วทำไมพี่ถึงไม่ให้ผมตั้งอะ
อยากรู้ใช่ไหม
อืม
ทำไมไม่ตั้ง auto
ทำไมอะ
มาไปดูกัน เนี่ยลองดูนะที่ข้างนอกนี้ถ้าเราตั้ง white balance 3,500มันจะเป็นยังไงเนี่ยดูดิตอนนี้เป็น 3,500 white balance อ่ะมันจะออกสีฟ้าเห็นไหมแต่จริงๆอ่ะมันก็ไม่ผิดหรอกมันอยู่ที่ว่าเราจะ มันอยู่ที่ว่าเราจะ มันอยู่ <laughs> ที่ว่าเราจะดีไซน์ภาพเป็นยังไงนะแต่ถ้าทำไม่ดีอ่ะผิวจะเสีย ส่วนนี้อ่ะ 4,200 ก็ดูนะต่างกับ 3,500 เท่าไหร่ ส่วนเนี่ย 5,600 จริงๆอ่ะค่านี้เหมาะแก่ที่ว่าถ่ายกลางวันมากกว่าป่ะทีนี้ไปดูที่มืดบ้าง ส่วนเนี่ยในที่มืด 5,600 ก็ดูนะส่วนเนี่ย 4,200 เฟี้ยวสุดแล้วในที่มืดอ่ะทีนี้เข้าใจยัง white balance อ่ะ
เข้าใจเลยพี่ เข้าใจยังไง
ก็นั่นแหละ white balance ครับถ้าจริงๆอ่ะที่พี่ใช้นะกลางแดดอ่ะ 5,600 ที่มืดอ่ะจะ
อ่าฮะ
4,000 4,200 4,500 อะไรอ่ะแล้วทำไมมันมีมาเยอะๆอ่ะรู้ไหม
ไม่รู้เหมือนกันว่ะพี่
เพราะว่าค่าไฟอ่ะจริงๆอ่ะค่าไฟบ้านเราอ่ะหรือว่าแต่ละประเทศอ่ะฟลูออเรสเซนต์ไฟหลอดไส้ไฟ LED อ่ะค่าไฟไม่เหมือนกันตามหลักจริงๆอ่ะเราต้องเช็คทุกครั้งหลังกล้องว่า white balance ตรงหรือเปล่า
เพราะไฟทุกดวงนี่สีมันไม่เหมือนกันอยู่แล้ว
ใช่แล้วแต่ยี่ห้ออีกแต่ละยี่ห้อก็ไม่เหมือนกันนะ LED ฟลูออเรสเซนต์ทังสเตนไม่เหมือนกันเราต้องปรับดูหลังกล้องดูค่าก่อนนั่นแหละทำไมถึงมันทำมาเยอะนั่นแหละก็สาเหตุนี่แหละ
อ่า แล้วถ้าเราไม่ตั้ง white balance auto นี้มีวิธีตั้งง่ายกว่านั้นไหม
ไปดูคลิปครับมีคลิปนึงครับตั้ง white balance
แปะไว้ข้างบน
แปะไว้ข้างไหนไม่รู้ไปดูคลิปนั้นเลยครับ